ใช่ค่ะ ถามข้อนี้
ค่ะ คำถามนะคะ ในส่วนที่เป็นข้อมูลครอบครัว ต้องแนบสำเนาเอกสารของบุคคลในครอบครัวด้วยหรือไม่คะและต้องและกรณีพ่อแม่เสียชีวิต แต่หามรณบัตรไม่เจอต้องทำอย่างไรนะคะ ในส่วนของข้อมูลครอบครัวนะคะ แค่กรอกข้อมูลค่ะ ให้ถูกต้องตามข้อเท็จจริงค่ะ เริ่มตั้งแต่คู่สมรส บุตร บิดามารดาค่ะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะค่ะสำหรับมรณบัตรของบิดามารดาที่หาไม่เจอนะคะณขณะที่ทำเรื่องขอรับบำเหน็จบำนาญสำหรับผู้เกษียณอายุราชการเนี่ย เรายังไม่ต้องแนบใบมรณบัตรของบิดามารดานะคะ จะใช้ในกรณีที่ข้าราชการบำนาญหรือลูกจ้างที่รับบำเหน็จรายเดือนถึงแก่กรรมค่ะ จึงจะต้องแนบเอกสารมรณบัตรนะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยทางเจ้าตัวสามารถที่จะไปขอคัดมรณบัตรจากสำนักทะเบียนนะคะ ในกรณีที่ขอคัดแล้วไม่เจอเอกสาร ก็สามารถที่จะขอเป็นเอกสารหนังสือรับรองการถึงแก่กรรมค่ะ เพื่อใช้แทนใบมรณบัตรได้ค่ะ หรือในกรณีที่มีทะเบียนบ้านเก่านะคะ ที่มีการบันทึกว่าตาย ก็สามารถที่จะใช้แทนใบมรณบัตรได้เช่นกันนะคะ
ค่ะสำหรับคำถามของคุณรัฐวรรณนะคะ ข้อสองก็คือกรณีลูกจ้างประจำบำเหน็จปกติกับบำเหน็จรายเดือนต่างกันอย่างไรนะคะ ก็คือในส่วนของบำเหน็จปกติเป็นการรับเงินก้อนนะคะ ซึ่งจะจ่ายแค่ครั้งเดียว และจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินสวัสดิการใดๆจากกรุงเทพมหานครอีกนะคะ แต่สำหรับเงินบำเหน็จรายเดือนก็หมายถึงลูกจ้างประจำนะคะที่ตอนเกษียณอายุหรือตอนลาออกมีอายุงาน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ หรือ ยี่สิบสี่ ปี หก เดือนนะคะ กรณีนี้เมื่อลาออกหรือว่าเกษียณอายุสามารถเลือกขอรับเป็นบำเหน็จรายเดือนได้นะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงินเป็นประจำทุกๆเดือนไปนะคะ ในส่วนของบำเหน็จปกติ กรณีถ้าลูกจ้างเกิดลาออกนะคะ ก็คือจะต้องมีอายุงานไม่เกินห้าปี เอ้ย ไม่เกินห้าปีนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์เลือกขอรับเป็นบำเหน็จปกติได้นะคะ แต่ว่าในกรณีถ้าลูกจ้างเกษียณอายุ ราชการ ถ้ามีอายุงานเกินหนึ่งปีบริบูรณ์ ก็มีสิทธิ์เลือกบำเหน็จปกติ แต่ในกรณีอายุงานต้องเกิน ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ หรือ ยี่สิบสี่ ปีหกเดือน ถึงจะมีสิทธิ์เลือกรับเป็นบำเหน็จรายเดือนได้นะคะ
เดี๋ยวขอเสริมนะคะ ในส่วนของ ลูกจ้างที่เลือกรับบำเหน็จปกตินะคะ จะไม่มีเงินสวัสดิการใดๆเลย แล้วก็เมื่อถึงแก่กรรมแล้วเนี่ยทายาทก็ยังไม่มีสิทธิ์จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับบำเหน็จตกทอด แต่ถ้าหากท่านที่เลือกรับบำเหน็จรายเดือนนะคะ คือไม่มีสวัสดิการเหมือนกัน แต่เมื่อถึงแก่กรรมแล้วเนี่ยทายาทของลูกจ้างที่รับบำเหน็จรายเดือนเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตกทอดจำนวน สิบห้า เท่าของเงินบำนาญค่ะ หรือกรณีที่ไม่มีทายาทเลยทางกองบำเหน็จก็จะให้ทำหนังสือแสดงเจตนาระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดเอาไว้นะคะ
ราชการ
กรณีรับราชการแล้วลาออกกลับเข้ารับราชการใหม่ควรบันทึกในระบบอย่างไร ที่บันทึกยังไงในระบบในกรณีที่กลับเข้ารับราชการใหม่
ก็
ในราชการบ้าง
ระ ระเบียบเรื่องบอกว่าออกแล้วกี่วันต้องกลับมา วิธีบันทึกก็คือบวกเติมแล้วก็บวก
ที่ใน
ทีละ ไม่ข้อที่
วิธีการบันทึกใน
คำถามของคุณสุวรรณานะคะ กรณีรับราชการแล้วลาออกไป และกลับเข้ารับราชการใหม่ ควรบันทึกในระบบอย่างไรนะคะ ในกรณีที่มีสิทธิ์ที่จะนับเวลาราชการต่อเนื่องนะคะ คือ คนที่ลาออกไปแล้วยังไม่เคยมีสิทธิ์ที่จะเลือกรับบำเหน็จหรือบำนาญใดๆเลย หรือมีการ หรือคนที่ได้รับไปแล้วมีการคืนเงินนะคะ ก็ให้แนบเอกสารประกอบว่ามีการคืนเงินเรียบร้อยแล้ว หรือคนที่ ออกจากราชการไปแล้ว แล้วกลับเข้ามาก่อนนะคะ ก่อนที่พรบจะกำหนดให้สามารถนำเวลามาบวกรวมได้นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะนับเวลารวมราชการได้ วิธีการบันทึกนะคะ เวลาในส่วนของเวลาราชการส่วนนี้นะคะ ให้ไปบวกเพิ่มในส่วนของเวลาทำงานนะคะ บวกเพิ่มแล้วก็บันทึกข้อมูล ค่ะ
แอดเพิ่ม โดยการแอดข้อมูลในช่วงที่ รับราชการในครั้งแรกอะค่ะ แอดเพิ่มเข้าไปในระบบ เพิ่มเติมจากช่วงที่ได้กลับเข้ามารับราชการใหม่จนถึงณวันที่ออกจากราชการ เท่ากับจะต้องบวกสอง ระยะเวลานะคะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ?
เอ่อ มีคำถามจากทางไลน์จากคุณอภิชยานะคะ ถามว่า ขออนุญาตสอบถามว่าในแบบบกหนึ่งบรรทัดแรกที่ใส่ชื่อผู้เกษียณให้ใส่เป็นชื่อเดิมตามคำสั่งบรรจุเลยใช่ไหม
บรรทัดแรก
ชื่ออัปเดต
ในส่วนของบกหนึ่งนะคะบรรทัดแรกคือชื่อ นามสกุลปัจจุบันนะคะเนื่องจากมันจะมี
บรรทัดถัดมา
บรรทัดต่อไปบรรทัดถัดมานะคะที่จะให้ใส่ชื่อเดิมชื่อสกุลเดิมนั่นคือ เอ่อบรรทัดแรกคือชื่อเดิมชื่อปัจจุบันค่ะชื่อนามสกุลปัจจุบันบรรทัดต่อไปเนี่ยคือชื่อขณะที่บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกนะคะเขาจะสังเกตว่าจะใส่ว่าชื่อเดิมชื่อสกุลเดิมนะคะ คำถามของคุณอภิชยานะคะในแบบบกหนึ่งบรรทัดแรกที่ใส่ชื่อผู้เกษียณให้ใส่เป็นชื่อเดิมตามคำสั่งบรรจุเลย
ไม่แล้วก็เอกสารตัวจริงต้องใส่ที่
อ่า อันนี้ คำถามเหมือนเหมือนเมื่อสักครู่นะคะคือบรรทัดแรกให้ใส่ชื่อนามสกุลปัจจุบันนะคะแล้วก็เอกสารตัวจริงที่ส่งให้กองบำเหน็จบำนาญตรวจนะคะให้ทำเป็นต้นฉบับหนึ่งชุดค่ะส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะหน่วยงานสามารถจัดทำแล้วก็เก็บเป็นหลักฐานที่หน่วยงานเองนะคะไม่ต้องส่งเข้ามาที่กองบำเหน็จบำนาญที่ส่งเข้ามาคือต้นฉบับจำนวนหนึ่งชุดค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีคำถามจะขออนุญาตปิดห้องสนทนานะคะ
ค่ะแล้วก็ถ้ามีคำถามจากนี้ภายหลังนะคะสามารถเข้าไปถามในไลน์ได้นะคะไลน์ติดตามบำนาญ
แต่กำลังจะข้อเดี๋ยวลบ
กำลังพิมพ์
โอเค
โอเคจ้ะ
เรื่องวันทวีคูณ จะสอบถามว่าอะไรคะเรื่องวันทวีคูณ
เรื่องวันทวีคูณ
ให้เขาให้เขาขยายคำถามได้เลย
บันทึก
รบกวนคุณอภิชยาช่วยขยายคำถามของประเด็นเรื่องวันทวีคูณด้วยนะคะ ก็คือในกรณีถ้าในสมุดทะเบียนประวัติกพเจ็ดนะคะ มีกำหนดไว้ว่าข้าราชการท่านนั้นๆมีช่วงเวลาทวีคูณที่จะได้รับ ในกรณีถ้ามีการลาป่วยในช่วงที่ปฏิบัติงานในระยะเวลาทวีคูณ เราก็จะบวกจำนวนวันให้ตามจริงที่ได้มาปฏิบัติเวลาจริงๆ อย่างเช่นในกรณีที่ช่วงทวีคูณในช่วง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองห้าสามสี่ ถึง สอง พฤษภาคม สองห้าสามสี่ ในกรณีนี้จะมีการปฏิบัติงานทวีคูณอยู่ สอง เดือน แปด วัน หากในสมุดกพเจ็ดระบุว่ามีการลาป่วย สอง วัน ก็เท่ากับว่าจะบวกวันเวลาทวีคูณให้ตามจริงคือ สอง เดือน หก วัน และเวลาทวีคูณก็จะนำไปบวกเพิ่มให้กับช่วงอายุราชการตามปกติเพื่อคิดเงินบำนาญให้ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีคำถามแล้วจะขอ ปิดห้องสนทนาแล้วนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ